สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับหมาน้อยธรรมดาอีกแล้วครับ วันนี้หมาน้อยธรรมดาจะมาแชร์เทคนิคครับ มัดกระสอบกับรถมอเตอร์ไซค์ยังไงให้แน่นครับ มาดูกันครับ ง่ายๆครับ นี่นะครับ เริ่มแรกก็ให้เพื่อนๆนะครับทำเชือกครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็นี่ครับนำนิ้วครับ สอดเข้าไปในห่วงครับ แล้วก็เกี่ยวเอาเส้นนี้มาครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นครับเราก็มาสอดครับ มาสอดเพื่อมัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ สอดเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็นำเชือกเข้ามาสอดครับสองรอบนะครับ อันนี้หนึ่งรอบครับหนึ่งรอบ แล้วก็สองรอบครับสองรอบนี่จะเป็นการล็อกนะครับ นี่ครับสองรอบแล้วครับ จากนั้นเราก็ดึงครับ นี่ครับ ดึงครับแบบนี้ครับ แน่นแล้วครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ โอ้โหแน่นมากดูครับ แน่นมากๆเลยครับ นี่แล้วตรงนี้เราก็ไม่ต้องมัด ไม่ต้องม้วนไม่ต้องอะไรเลยครับ มันก็จะแน่นของมันโดยอัตโนมัตินะครับ วิธีแกะนะครับ แกะง่ายมากครับ นี่ครับ เราดึงแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลุดแล้วครับ ง่ายไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับ วิธีแกะแค่ดึงขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ครับ ง่าย ๆครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ หลุดแล้วครับ นี่ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมาน้อยธรรมดาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ